ให้ไอ้คืนเต้า บ้านเก่าเมืองอุดร กราบวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยดลนอใจอายผู้สิตาย ย้อนรอ เจ้า กราบวิงวอนพ่อปู่ดลใจเขาทีหญิงคนนี้เต็มที่หัวใจสลาย เมื่อไอายจากรับปากสิบ่ทิมน้องไว้ตอนนี้ไอายเป็นจังไดน้องนางไห้คิดฮอดคน ลืม อยากตามหาไอ้นั้นกลับมาอุดรมาขอทอนผู้จางใจเขา หัวบ่อายไปใส่คือมิจีลีถ้าอายน้องตาอยู่นี่ขอพรวันเบาอยู่นี่อุดรธานีไอ้นี่คง ลืม เห็นป่าคือน้องมานั้น ขอให้เขากระตูโลกตามาลูกอีหาถึงว่าใจเราขอให้เขาขึ้นมาให้คือคำเราไปแต่เจ้าที่ให้น้องมาว่ากูว่าเมาผู้บ่ขอเรามา แต่คนที่เคยหักเขามาเป็นเขาเนี่ยกันบ่ไหวนะบ้าง คนนี้อกตรมด้วยว่าเหตุลูกหลงคารมผู้ชายปากหวานคนนั้นสลาย เมื่อค่อยผ่าเขาสิกลับขึ้นมามาวันเบาเจ้าผู้เหตุและผลผู้ห้องรับรู้ว่านางน้องหักแหงคนบ่แรงให้อายสาวขึ้นมาคนบ่แรงให้อายสาวขึ้นมาหูว่าคนค่อยหาจะได้มาวนการให้สาวคืนอุดรเด้อ นำพาให้พบ
ได้ใจ
ชา
ไปไหน
คนเราเอาคนโลกโลกวันนี้ จะเป็นเราตาย วัน สัญญา
ดีใจขึ้นมาก่อน ได้ขึ้นมาก่อน ลมก็เป็นที่เป็นสวรรค์ ได้อยู่เคยเวลา คิดถึงวันนั้น ได้สัญญา หากเธอได้ยิน มาถึงนะอย่าได้คิดถึงเพราะอาย ก็ไม่เดียวหากตาคนเป็นที่อายตอบน้องตามสัญญาเธอ อย่าใจ น้อง น้อง แล้วเด้อายบ่เอา ไอ้
ไอ้หวานข้าปากปีหน้า ให้ ไอ้คืนมา สัญญา
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะ
สาธุ อามะพันเต
เอามาถวายเสร็จ
ภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ปัจจุปัจจัย
บรรจุปัจจัย
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ได้ล่วงลับไปแล้วด้วย
ที่ได้ล่วงลับไปแล้วด้วย
อันมีบิดามารดา
อันมีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ทวดท้ายเทวา
ทวดท้ายเทวา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
สามีภรรยา
สามีภรรยา
ตรีบุตรา
มีบุตรา
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเวร
ร ถ้าดวงวิญญาณเขาเหล่านี้
ถ้าดวงวิญญาณเหล่านี้
ตกทุกข์อยู่
ตกทุกข์อยู่
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าดวงวิญญาณเขาเหล่านี้
ถ้าดวงวิญญาณเหล่านี้
มีสุขแล้ว
สุขแล้ว
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เพื่อเป็นอุปนิสัย
เพื่อเป็นอุปนิสัย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ไปเนาะ รับไปเด้อบัดนี้ สาธุสาธุสุขๆมันๆนะครับเด้อ ครับสาธุสาธุขอสาธุ มันๆนะก่อนเด้ออย่าลืมตัว ปูกระซิบแม่คู่ด้วยล่ะ เจ็ดเก้าเจ็ดเก้านั่นแหละครับ ผู้ครับปีที่เป็นรวมตัวยอดมานะครับเด้อครับ ตรงตรง ตรง ครับ นะ มันมัน มันมันบ่ได้ ครับ โอ้ยังเอาที่ทานอยู่แล้วกว่า ไม่ได้ไม่นาน ครับก็รอรุ่นยอดผ้าป่าวัดภูเทพองน้ำกันนะครับเนาะครับแม่ครูกำลังพาลูกศิษย์ลูกหาครับร่วมยอดอยู่ครับหาว่ายอดมื้อนี้สิได้เท่าใดครับผม สาธุสาธุไปนำกันครับ เอฟ ซี ที่เดินทางมาบ่ได้นะครับเนาะครับเอากระตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อครับเด้อครับ เด้ครับ อยู่ทางบ้านครับผมเฮาก็ ขอบุญบารมีองค์ปู่ชีวขาวพ่อปู่ตาและก็แม่ครูหอยครับเบิกบุญครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมมื้อนี้ เอฟ ซี ก็มาหลายเนาะแตงโมถึงสิเป็นนาให้นาหน้าแต่คุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็มาคือเก่าครับแล้วก็ผู้บ่ทำให้ทำหน้าก็มาครับหลายจังหวัดครับที่มาเมื่อนี้ครับว่าจะอำเภอบ้านผือครับจังหวัดขอนแก่น หรือว่าจังหวัดอุดรครับหลายหมู่บ้านครับที่เดินทางมา หนองคายก็มา ครับ โอเค
มันบ่ขังเลย เลขหกเก้า เก้าที่ผมจำได้ จำได้
เดี๋ยวก็บอก บอกครับเดี๋ยวไปแจกก็ได้ครับอะไรเรื่องรถของเรา
ยอดผ้าป่าได้หนึ่งสองสามหนึ่งสองห้า
หนึ่งสองสามหนึ่งสองห้านะครับเนาะ หนึ่งสอง สามหนึ่งสอง ห้าครับยอดผ้าป่า
บ่ได้นั่นหรอกจ้ะบ่ได้เอาดอกค่ะบ่ได้เอาเอาเงินมา จ้า
งานแม่แม่
ระวังเด้อระวัง
คนที่เรากินอะไร
เอกไม่เลย
ค่ะนี่ก็เป็นยอดผ้าป่าเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เขามาแล้วก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเนาะค่ะ ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาขอให้ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศค่ะ ให้ได้โชคได้หมานได้ปลดเปลื้องหนี้สินทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ